สวัสดีนะคะ เพื่อนพี่ๆน้องๆจ๋า ก็แอดเมย์ก็ทวิภพนะคะ <laughs> ออกมาจากประตูแล้วนะคะ <laughs> มาทวิภพมาท้องทุ่งนานะนะคะ ก็มาย่อยอาหารยามเย็นด้วยกันหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอ้ยปวดฟันมากๆเลยนะคะ พอดีทานอะไร <laughs> ไปติดซอกฟันเนาะ แล้วมันเป็นซอกฟันที่แบบอุดแล้วมันหลุดไง ไปแคะไปแคะมาปวดมากๆเลยนะคะ สงสัยได้ต้องไปทำการถอน <laughs> คงอุดไม่ได้แล้ว เพราะว่าคราวที่แล้วแบบ กรอ พอก่อนจะอุดต้องกรอนะ กรอแล้วรู้สึกมันเสียวมากๆแล้ว อ่า หมอบอกว่าถ้ามันเสียวมาก อ่า ครั้งต่อไปคงอุดไม่ ไม่ได้แล้ว ก็อาจจะต้องถอนเนาะ รักษารากฟันก็ไม่อยากรักษาเนาะ เพราะมันเป็นฟันที่ผุแล้ว ก็ไม่อยากเก็บไว้เนาะ มีน้องหมานะคะ <laughs> นั่งปุยมุ้ยนะคะ ปุยมุ้ย ปุยมุ้ยจ้า โอ้โห ปุยมุ้ย ปุยมุ้ย คิดถึงน้องซินดี้นะคะ บรรยากาศก็เขาเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ ทุ่งท้องทุ่งนาตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝนตกหนักนะคะ ทั้งวันสองวันสองคืนนี้แล้วก็น้ำขังนะคะ ท้องทุ่งนาน้ำไอ้นี่เลย ก็น้ำเจิ่งนองเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่มีบรรยากาศข้าว เขียวหรือก็ข้าวตกท้องรวง สีทองให้เราได้เห็นแล้วเนาะ เนี่ยเบื่อตอนเย็นนะคะ หมา แถวเนี้ย ต้องหยุดพูดปั่นไปเฉยๆนะคะเพื่อนๆ ร่องน้ำนะคะ ลมนะคะเพื่อนๆจ๋าลมโชย ลมโชย อ๋อ ก็ลมหนาวคงจะมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ลมหนาวคงจะมาแล้วนะคะ ก็มีลมโชย ลมโชย กิ่งไม้ไหวสะบัดเลยนะคะ บรรยากาศเงียบมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ โรงงานก็น่าจะหยุดด้วย เลยไม่มีรถเลย ไม่มีรถจอดนะคะ วันนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ช่วงเช้าจนบ่าย <laughs> ฝนนะคะเพื่อนๆจ๋า ดูนะคะ ดูนกนะ โอ้ยบินกันดูดิ ดูดิ อิจฉานะคะ ไปเป็นคู่เลยนะคะ อิจฉาจะกระทั่งนกนะคะ แอดเมย์ไม่ได้เลย เมื่อกี้นะคะ มีนกบิน ผ่านไป เป็นคู่เป็นคู่นะคะ เราก็อิจฉานกนะคะ อิจฉานกดูบรรยากาศตรงนี้นะคะ ฟ้าแลบๆนะคะเพื่อนๆดูเนี่ย ครึ้มนะคะครึ้ม แอบแลบแอบแลบนะคะ ไม่ได้เลย เราต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่ามีลมรู้สึกว่าจะมีลมนะคะ รีบปั่นแล้วนะคะ รีบปั่นแล้วก็รีบกลับ นะคะ ก็นกบินนกบิน นกบินกลับรังนะคะ ก็ส่วนตรงนี้ ว้าวมีรถมา ไปจ้า ฟังเสียงธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ได้ยินไหมคะ เสียงอะไรจิ้งหรีด <laughs> จิ้งหรีดจิ้งหรีดหรืออะไรนะคะ จิ้งหรีดเล่ไร หวีดร้องก้องพนา จวนสิ้นแสง สุริยา แบบว่าดนตรีสวัยนะคะ ก็ไม่รู้มีคนเดินไปท่อมเก็บอะไรกันนะคะ วันนี้หมาเงียบมากนะคะ หมาเงียบมากผิดปกติ <laughs> ปกตินี่ต้องเห่าแล้วนะคะ เอดเมย์คงไปแค่ตรงตรงนี้พอแล้วนะคะ สุดทุ่งนี้พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีถนนดำตรงนี้ ไร่ข้าวโพดนะคะ งามมาก ก็มีเก็บเกี่ยว ฟักทองเถาฟักทองไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศเงียบนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็บางบริษัทเขาก็หยุดกันเนาะ โรงเรียนก็หยุดด้วยก็ บางที่ก็หยุดกันนะคะ ก็ไม่มี เงียบๆ เดี๋ยวแอดเมย์ก็จะกลับรถแล้วก็กลับ ปั่นกลับไปนะคะ ปั่นกลับเข้าหมู่บ้านแล้ว ก็ ชมบรรยากาศกันแค่ตรงนี้พอแล้วเนอะ นี่นะคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าก็หลัวๆเลย สลัวสลัว ไป ย้อนกลับนะคะ เพื่อนๆจ๋าย้อนกลับ ย้อนกลับบ้านกันดูนี่ ตรงนู้นก็ฟ้าเป็นสี สีส้มๆนะคะ เหมือนจะมีลมนะคะ เพื่อนๆนะคะ ลองดูท้องฟ้า ไปแล้วกลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ฟ้ารั่วแล้วนะคะหกโมงหกโมงกว่าๆเนาะ ก็ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆ ฟ้ายามเย็นนะคะ เงียบนะคะวันนี้เงียบ บรรยากาศเงียบ <laughs> เงียบสงบนะคะเหมือนคลื่นใต้น้ำ <laughs> บรรยากาศเงียบสงบนะคลื่นใต้น้ำมันจะมีพายุมาตอนไหนไม่สามารถรู้ได้เนาะก็เหมือนกับชีวิตคนนะคะ บางทีความเงียบ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าปลอดภัยเนาะ เอ่ออาจจะมีอะไรระอุขึ้นมา เราก็ต้องแบบ คอยเตรียมตัวเตรียมใจไว้ตลอดเวลา <laughs> พูดเหมือนนักไอ้นี่เลยนะคะ ฟ้านะคะเพื่อนๆ ไม่รู้วันนี้คืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ อากาศก็ครึมๆนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเมย์ก็ ปั่นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อาจจะต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะปั่นจักรยานพามา ออกกำลังกายยามเย็นนะคะ ขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า